สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะโบจะพาทุกคนเนี่ยมาย้อนเวลาไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการนับศักราชกันนั่นเอง ถ้าใครอยากรู้แล้วนะคะว่าการนับศักราชเนี่ยมีกี่แบบ แล้วแต่ละแบบเนี่ยคืออะไร ก็ไปติดตามชมกันในคลิปนะคะ
การนับศักราชแบ่งออกได้เป็นหกแบบ คือ หนึ่ง พุทธศักราช สอง คริสตศักราช สาม มหาศักราช สี่ ฮิจเราะห์ศักราช ห้า รัตนโกสินทร์ศก และ หก จุลศักราช ศักราชคืออะไร ศักราชหมายถึงการกำหนดเวลาขึ้นมาโดยนับเป็นปี ซึ่งเริ่มนับจากปีแรกของเหตุการณ์สำคัญต่างๆ โดยเฉพาะเหตุการณ์สำคัญทางศาสนา และการขึ้นครองราชย์ของพระมหากษัตริย์ การนับศักราชจะช่วยให้เรารู้ว่าเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเกิดขึ้นในช่วงเวลาใด โดยศักราชที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยก็จะแบ่งออกได้สองศักราชใหญ่ๆด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง คริสตศักราช เป็นการนับศักราชของศาสนาคริสต์ ซึ่งนิยมใช้ในประเทศทางตะวันตก และเผยแพร่ไปทั่วโลก โดยเริ่มนับศักราชที่หนึ่ง ตั้งแต่ปีที่พระเยซูประสูติตรงกับปีพุทธศักราช ห้าร้อยสี่สิบสี่ และ สอง พุทธศักราช เป็นศักราชที่เราคุ้นเคยมากที่สุด ประเทศไทยเริ่มนับพุทธศักราชที่หนึ่ง หลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วหนึ่งปี แต่มีหลายประเทศเริ่มนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน เช่นประเทศเมียนมา ส่งผลให้ปีพุทธศักราชในประเทศไทยและเมียนมาไม่ตรงกัน เช่นถ้าประเทศไทยตรงกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเทศเมียนมาจะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะนับเร็วกว่าไทยหนึ่งปี การนับศักราชแบบพุทธศักราชในไทยเริ่มต้นครั้งแรกในสมัยอยุธยา และใช้อย่างเป็นทางการในสมัยของในหลวงรัชกาลที่หก หรือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจนถึงยุคปัจจุบัน โดยการนับศักราชของไทยเนี่ยแบ่งออกด้วยกันสี่แบบ นั่นก็คือ หนึ่ง พุทธศักราช สอง จุลศักราช เอาละค่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยกันละสิคะว่าจุลศักราชเนี่ยคืออะไร จุลศักราชเนี่ยเป็นศักราชที่เริ่มนับหนึ่งเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นับรอบปีตั้งแต่ สิบหก เมษายน ถึง สิบห้า เมษายน เดิมเข้าใจกันว่าเป็นศักราชของพม่า ปรากฏอยู่ตามตำราโหราศาสตร์ แต่ทว่าปีที่ตั้งจุลศักราชนั้น เป็นเวลาก่อนที่พระเจ้าอโนรธามังช่อจะประสูติ เมื่อสมัยอยุธยารับศักราชนี้เข้าไปใช้ เลยเกิดความเชื่อกันว่าเป็นศักราชของพม่า จุลศักราชถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในทั้งอาณาจักรล้านนา อาณาจักรสุโขทัยในสมัยหลัง และอาณาจักรอยุธยาในสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง สาม รัตนโกสินทร์ศก หลังจากการยกเลิกจุลศักราชแล้ว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้ริเริ่มการใช้รัตนโกสินทร์ศก ซึ่งเริ่มนับตั้งแต่การสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ก่อนจะถูกยกเลิกการใช้ในช่วงต้นรัชกาลที่หก หรือในสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและศักราชสุดท้ายที่ประเทศไทยมีการนำมาใช้ นั่นก็คือมหาศักราช สำหรับมหาศักราชนี้มีที่มาจากพระเจ้ากนิษกะแห่งราชวงศ์กุสานะในประเทศอินเดีย ก่อนจะเผยแพร่มายังประเทศไทย ซึ่งส่วนใหญ่จะพบในหลักศิลาจารึก ยุคก่อนสุโขทัย และสมัยสุโขทัย มหาศักราชที่หนึ่ง ตรงกับปีพุทธศักราช หกร้อยยี่สิบสอง โดยยังมีศักราชแบบอื่นๆ ที่เราอาจจะยังไม่เคยรู้จักกันด้วยนะคะ หนึ่ง คริสตศักราช เอาล่ะ ศักราชนี้อาจจะเป็นศักราชที่ทุกคนคุ้นเคยนะคะ โบจะขออนุญาตข้ามความหมายของมันไป แต่จะมาสนใจที่อันที่สอง นั่นก็คือฮิจเราะห์ศักราชนั่นเอง ฮิจเราะห์ศักราชเนี่ยเป็นการนับศักราชของศาสนาอิสลาม ซึ่งคำว่าฮิจเราะห์เนี่ยแปลว่าการอพยพ โดยเริ่มนับจากเหตุการณ์ที่ท่านนบีมูฮัมหมัดนำพาเหล่าสาวกอพยพจากเมืองเมกะไปยังเมืองเมดินาในช่วงปีพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า โดยการเทียบศักราชเนี่ยสามารถทำได้โดยดังนี้นะคะ หนึ่ง มหาศักราช คำนวณโดยการนำปีพุทธศักราชมาลบด้วย หกร้อยยี่สิบเอ็ด ก็จะได้เป็นปีมหาศักราช สอง จุลศักราช คำนวณโดยการนำปีพุทธศักราชมาลบด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ก็จะได้เป็นปีจุลศักราช สาม รัตนโกสินทร์ศก คำนวณโดยการนำพุทธศักราชมาลบด้วย สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ก็จะได้เป็นปีรัตนโกสินทร์ศก สี่ คริสตศักราช คำนวณโดยการนำพุทธศักราชมาลบด้วย ห้าร้อยสี่สิบสาม ก็จะได้เป็นปีคริสตศักราช และ ห้า ฮิจเราะห์ศักราช คำนวณโดยการนำพุทธศักราชมาลบด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ก็จะได้เป็นปีฮิจเราะห์ศักราชนั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากการนับศักราชนะคะ เราก็ยังมีเรื่องของการแบ่งช่วงเวลากันด้วย ซึ่งการแบ่งช่วงเวลาเนี่ยจะแบ่งออกได้สามแบบด้วยกัน นั่นก็คือ ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษนั่นเองค่ะ โดยทศวรรษนะคะก็คือ ทศแปลว่าสิบ ส่วนวรรษแปลว่าปี ดังนั้นทศวรรษจึงใช้เพื่อนับเวลาในรอบสิบปี โดยเริ่มนับจากศักราชที่ลงท้ายด้วยศูนย์ไปจนถึงศักราชที่ลงท้ายด้วยเก้า เช่น ทศวรรษที่ สองพัน หมายถึงปีคริสตศักราช สองพัน ถึงปีคริสตศักราช สองพันสิบเก้า ต่อมาคือศตวรรษ สัตตะ แปลว่าหนึ่งร้อย ส่วนวัตแปลว่าปี ดังนั้นศตวรรษจึงใช้เพื่อนับเวลาในรอบหนึ่งร้อยปี โดยเริ่มนับจากศักราชที่ลงท้ายด้วยศูนย์หนึ่งไปจนถึงศักราชที่ลงท้ายด้วยศูนย์ศูนย์ เช่นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หมายถึงคริสตศักราชที่ สองพันหนึ่ง ถึงคริสตศักราชที่ สองพัน หนึ่งร้อย และสุดท้ายสหัสวรรษ โดยสหัสสะแปลว่า หนึ่งพัน ส่วนวัตแปลว่าปี ดังนั้นสหัสวรรษจึงใช้เพื่อนับเวลาในรอบ หนึ่งพัน ปี โดยเริ่มนับจากศักราชที่ลงท้ายด้วย ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปจนถึงศักราชที่ลงท้ายด้วย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เช่น สหัสวรรษที่สอง ตามคริสตศักราชหมายถึงคริสตศักราชที่ หนึ่งพันหนึ่ง ถึงปีคริสตศักราชที่ สองพัน